โอเคครับผมต้องกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่กับช่อง โดนจนชินอีกแล้วนะทุกคนนะวันนี้ผมก็พาทุกคนมาลุยกันที่เกม ค็อกเทลนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบ700นะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้โดนจนชินจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับเข้ามาชมช่องของโดนจนชินใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับมา คือถามว่า คลิปที่ล่าสุดที่เราทำไปเนี่ยไอ้พวกสาวคาวบอยอยู่ที่พาราแลกเกมมิ่งใช่ป่ะถามว่าโอเคไหมแม่งไม่มีคำว่าโอเคเลยนะเอาตรง ไม่มีคำว่าโอเคไม่มีอะไรเลยนะผู้ชมนะคือแบบเกลือชิบหายอะคูณ5มาทีไรบรรลัยตลอดนะทุกคนคือแบบ เอาง่ายๆนะคูณ5มาปุ๊บมันจะมีแบบความบรรลัยมาตลอดนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกลับไป EP แก้แค้นมันต้องมีอยู่แล้วนะทุกผู้ชมนะคลิปไหนที่เกลือคลิปไหนที่ เราไม่ได้เนี่ยผมจะกลับไปแก้แค้นแน่นอนนะแต่ว่าขอให้รอกันหน่อยแล้วกันนะผู้ชมนะมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับผม700 700น่าจะได้เป็น3อะ จริง เป็น3ก็ซื้อประมาณเท่าไหร่175ป่ะ ไม่ใช่ดิ200กว่าบาท222หรือเปล่า ใช่225นะ ประมาณนี้ มันซื้อไม่เกินนี้อยู่แล้วครับพวกนี้ มาไป คุณ700วันนี้ ชิวๆครับสบายผู้ชมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะ10รอบครับไปเริ่ม ดอกแรกยัง ค็อกเทลนี่ผมเคยแจ้งหลายๆคนไว้ทราบแล้วนะโอ้บาทเดียวโอ้10 บาท นึกว่าบาทเดียวกูจะตายห่า โอ้เวน้อยมากฮะ โอ้เวน้อยมากครับ กูดูแล้วน่าจะไม่รอด น่าจะเรียบ โดนไปแล้วนะ200ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ200โดนไปแล้วครับคาตาเลย <laughs> สวยลูก สวยลูก ไม่น่าจะรอดหรือเปล่าเนี่ยเอามาแค่นี้ ทำไมมันเงียบผิดปกตินะทุกคน ไป มันเงียบผิดปกติจริงๆนะเอาตรง คือผมเงียบพาผมช็อกเหมือนกันเนี่ยตอนเนี้ย คือเวมันน้อยมากครับ ดูดิ แต่ว่าค็อกเทลนี้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับผมมาก่อนนะ 131ครับเหลืออีก7รอบนะ น้อยจริงๆครับน้อยมากครับ เหลืออีก3รอบโอ้สองไม้ สองไม้นี่ว่าวเป็นผักเลยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะหรือมันมาไหลดอกเปล่าวะ600มาดิกูเหม่อแป๊บเดียวชิบหายมาดิ ไอ้เวนมันมาดอกไหนวะเนี่ย โอ้ไม่ได้ดูเลยนะ โอ้โหถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ มากำไร300แล้วนะกำไร300แล้วกูว่าแล้วมันต้องมาไหลนอกจริงๆด้วย มึงปล่อยซึมเลย scatter มึงปล่อยซึมเลยนะไม่ต้องไปซื้อนะครับ โอ้โหมา scatter มาด้วยมา ลุ้นครับตอนนี้กำไร300แล้วนะ จะดูว่าจะจบเท่าไหร่พวกเราอะ80 บาทครับเหลือ9รอบ สวยดิ มา bet 5นี่ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะได้มา200ตอนเนี้ยแต่ถ้าถามว่าซื้อจริงๆมันเท่าไหร่ bet 4ก็300นะประมาณ375ประมาณนี้แต่นี่มันคิดเป็นของฟรีไงใช่ปะล่ะ เราคิดเป็นของฟรีไง ไม่ต้องเหนื่อยครับ โอ้โห รัวๆเลยเว้ยเฮ้ย สวยแล้ว <laughs> สวยแล้วนะ ไปเหลือ15รอบลูก มาอีกทีของฟรีไป มา แต่ลืมปิดเทอร์โบด้วยไงประเด็นอะมา ไม่ปิดไม่บงไม่ปิดมาละมา สวยแล้วลูก ไหลต่อไปไม่ต้องปิดมาแล้วเทอร์โบน่ะปิดทำไม แต่กูลืมปิดไงปิดไม่ทัน อย่าบอกนะ กูร้องไห้จริงๆอะ ตอนนี้กำไรอยู่ประมาณ500แล้วนะตอนเนี้ย โอ้โห scatter กูเหลือจะเชื่อ ไปต่อลูกไป สวยมันต้องอย่างนั้นแหละไม่ต้องเอามันแล้วซื้อ ไม่ต้องซื้อกูบอกเลยงานเนี้ยไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้องานเนี้ยกูพูดได้เต็มปากไม่ต้องซื้องานเนี้ยไม่ต้องซื้องานเนี้ยกูพูดได้เต็มปากว่าไม่ต้องซื้อมาดีมา900พอจบ จบไหมอะ 1,500ไม่ต้องเล้าหรือมา จบ จบแค่นั้นแหละ 1,500ไม่ต้องเล้าหรือครับ เออ เล้าหรือทำไมอะ ตัวใครตัวมันดิครับจบอย่างเงี้ย <laughs> 6 นาที7 นาทีนี่คือแบบรายได้เร็วเนี่ย1,000ก็คือหยุดได้แล้วนะเอาจริง เพราะว่าถ้ามองในภาพรวมก็คือแม่งเอาต่อแน่นอนครับในการซื้อ scatter เห็นไหม2ไม้ที่ซื้อไปโคตรจะเกลือนะครับ961นะผู้ชมนะไหลนอกในครั้งนี้ถือว่าคุ้มนะครับรวมแล้วเราได้มาทั้งหมด 2,200 นะครับกับทุน700กำไรทั้งหมด 1,500 นะครับผมโอ้โหถือว่าคุ้มนะผู้ชมโอเคครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะจ๊ะว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่นดูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับที่เข้ามาชมช่องของโดนชินใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ